สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาในคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียน React JS กันนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการเขียน เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ โปรแกรมเว็บไซต์นะครับ เว็บแอปต่างๆ ด้วยภาษา JavaScript นะครับ แต่ว่าจะเป็น Framework ของ React JS นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ เอาไว้ในที่หน้า เดสก์ท็อป ตัวนี้ก็คือ ตัว React ตัวนี้นะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้ว ผมก็เปิด VScode ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ Open folder แล้วก็เอ่อ เลือกโฟลเดอร์ที่ที่ที่เป็นโฟลเดอร์เดียวกันกับหน้าเดสก์ท็อปของตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อทำการเลือกโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการนะครับ เปิด new terminal ขึ้นมาเลยปึ๊บนะครับ ขั้นตอนในการเลือกโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่ ผมจะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่า คุณผู้ชมน่าจะได้อยู่แล้วเนาะ ในการในการเลือกโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ก็ผมเปิด new terminal ขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้เนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วเนาะว่า เอ้ย อ่า เป็น terminal แล้วก็มีหน้า user ตัวนี้นะครับ โอเค ผมจะใช้คำสั่งนี้ครับ cd desktop นะครับ เอ่อ บอกว่า เอ้ย อ่า ผมลอง ls สิ เอ่อ มันไม่มีให้เดี๋ยวนะครับ C ผม cd ไปที่ user ก่อน cd use user เอ่อ c cd นะครับ ก็มั่ว ต้อง ต้องเป็นชื่อผม ชื่อ user ผมปะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ใน user ไหนเนี่ย ผมขออนุญาต เช็คแป๊บนึงนะครับ ไปที่ terminal ก่อน อันนี้มันอยู่ใน React ละ แล้วก็ new terminal อ๋อ โอเค มันเข้ามาในในนี้ละนะครับ อ่า โอเค ก็คือผมลืมไปว่าพอเราเปิด VScode ใช่ไหม มันจะเข้ามาในโฟลเดอร์ เอ่อ location เอ่อ ใน path ตัวนี้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะใช้การใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ npx อ่า อันนี้คุณผู้ชม ผมโน้ตไป ผมโน้ตไปอย่างหนึ่งว่า เราต้องติด ติดตั้งในส่วนของ เอ่อ Node.js ก่อนนะครับ ก็คือผมจะไปที่ Safari ใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ Node Node.js นะครับ แล้ว แล้วถ้าใครเป็นของ Windows ก็กดโหลดของ Windows นะครับ ใครของ Mac ก็กดโหลดของ Mac ใครของ เอ่อ โอ เอส ไหนก็โหลด โหลดของ โอ เอส นั้นนะครับ ของ Linux มีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ่า อันนี้น่าจะมีเนาะ Linux Binary อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจจริงๆว่า Linux มีไหม แต่ว่า Windows มีแน่ๆ และ Mac ก็มีแน่ๆนะครับ อันนี้ของใครใช้ โอ เอส อะไรก็ใช้เลือกโหลดตามรุ่น รุ่น รุ่นที่ อ่า โอ เอส ของท่านผู้ชมที่ใช้อยู่นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะปิดไปเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้ npx create react app ครับ แล้วผมจะ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่มาตอนนี้นะครับ จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า app นะครับ แล้ว enter กด enter ไปครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอ่อ ในขั้นตอนนี้ผมจะ speed เร่งวิดีโอไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เอ่อ อ้าว ยังไม่มาอีก เดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการกด แอล เอส อ่า จะเห็นได้ว่ามันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อแอปแล้วนะครับ โอเค โฟลเดอร์ที่ชื่อแอปเนี่ยมันจะมาแล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ มันก็จะมี Node.js นั่นเองครับ มาแล้วนะครับ ในส่วนของ Node.js นะครับ ผมจะ ซี ดี app นะครับ แล้วก็ แอล เอส อีกทีหนึ่งอ่า ทีนี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง npm run เอ่อ npm นะครับ start อ่า npm start นะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะเปิดขึ้นมาในเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ให้เรานะครับแน่แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ ผมจะขอสลับไปใช้ Safari แล้วกันนะครับ เพราะว่าเอ่อ จะได้ จะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ มันเพราะว่ามันดูโล่งๆดีเนาะ ในส่วนของ Safari ของผมเองนะครับ เพราะว่า Google Chrome มันรกมากเลยสำหรับของผมเองนะครับ ผมจะก็เลยจะขอใช้ Safari ในการสาธิตแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะไปที่ วี เอส Code เนาะ มันจะขึ้นว่า Webpack Compile นะครับ Compile successfully แบบนี้นะครับ ก็คือมันได้ทำการเอ่อ compile นะครับ เว็บไซต์ของเราขึ้นไปอยู่บน localhost port สามพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองนะครับในการสร้างโปรเจกต์ เดี๋ยวผมจะลองดู ผมจะลองดูในการเขียนโค้ดง่ายๆก่อนนะครับ ลงไป อันนี้ก็คือจะเป็น React JS ใช่ไหมนะครับ ผมก็โอเค ก็ในกรณีนี้นะครับ ผมจะลบ อันนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ทำไมถึงต้องลบนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้าเราไม่ลบนะครับ มันจะ เดี๋ยวมันจะค่อน เอ่อ ค่อนข้างอธิบาย ไม่ยากขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้อธิบายยากนะครับ แต่ว่าคือผมจะบอกว่าถ้าเราไม่ลบอะครับ มันจะ เอ่อ มันจะต้องลิงก์ มันเหมือนมันจะลิงก์กับ เอ่อ ตัว ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นหน้าเว็บที่ ที่ ที่ ที่เป็นแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้พอเราลบไปแล้วใช่ไหม มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับ คือเราได้ทำการลบ data ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะทำการ enter ลงมาหนึ่งบรรทัดนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมจะอาจอาจจะใส่ div ก็ได้ อันนี้ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเว้นว่างไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทำการ ทำการใส่ไปว่า เอ่อ ผมอาจจะใส่ เอช หนึ่ง นะครับ ก็ใส่ เอช หนึ่ง ไป เนี่ยครับ ผมก็ทำการ แล้วก็ format document นะครับ ฮะ ให้มัน เอ่อ ให้มัน ให้มันสวยๆหน่อยนะครับ ก็คือกด กดคลิกขวาแล้วก็ format document ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ หรือ หรือจะกดคีย์ลัดก็ได้นะครับ อันนี้ได้หมดเนาะ ทีนี้นะครับ ผมก็จะทำการใส่ไปว่า test นะครับ test แล้วก็ เอ่อ เปิด Safari ขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับผู้ชม มันจะมาละ ประมาณนี้เลยนะครับ มัน มัน มันไม่ยากนะครับ React JS แต่ว่าคุณผู้ชมครับ เราต้องมีพื้นฐาน เอ่อ ในส่วนของ JavaScript มาก่อนด้วยนะครับ ในการทำโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Node.js ซึ่งถามว่าผม ผมเองก็ เอ่อ พอได้ไหม JavaScript ก็พอได้ แต่ว่าก็ ก็ได้แค่พื้นฐานแหละนะครับ ก็ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมก็เอามาประยุกต์ใช้กับ React JS ได้นะครับ ก็มันจะสามารถใช้กับ React ได้ ซึ่งตัวโปรเจกต์ React เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เช่นเชื่อมต่อกับ Firebase ใช่ไหม เอ่อ เวลาเราจะใช้ Firebase นะครับ ในการ hosting เว็บไซต์ หรือว่าเออในการ เพราะมันเป็นบริการของ Google ด้วย แล้วมันก็ใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับ ก็คือเป็น Firebase แล้วมันใช้ฟรี เอ่อ มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นบริการของ Firebase เขานะครับ หรือว่า เอ่อ อาจจะใช้ในส่วนของ เอ่อ อย่างอื่น เช่น อาจจะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นที่เป็น N เอ่อ เอ็น พี เอ็ม หรือว่าเป็น Node นะครับ ผมไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรดี แต่ว่าก็สามารถเอาไปต่อ เอ่อ พูดง่ายๆคือสามารถเอาไปต่อยอดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในวันนี้ที่จะฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะครับ โอเค คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้ React JS นะครับ เป็นโปรเจกต์นะครับ เอ่อ แล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะปิด อ่า ปิดเนี่ย อันนี้คือในกรณีที่เราจะปิดใช่ไหมนะครับ เอ่อ ปิด ปิด ปิดโปรเจกต์ไปเลย แล้ว เอ่อ แบบว่า เอ่อ ปิด ปิดไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็แค่ปิด วี เอส Code แล้วก็ปิด ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิด ปิดไป ปิดไปให้หมดอะนะครับ แล้วมันก็จะปิดออกอัตโนมัติเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะ build project ออกมาละ สมมุติว่าอยากจะเอาไปใช้จริงละนะครับ เราก็ทำการ build project ออกมา แล้วก็ อ่าเอาไฟล์โปรเจกต์นั่นแหละนะครับ อัพขึ้น Cloud หรือเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการนะครับ เช่นอาจจะเป็น Netlify นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอะไร Firebase อะไรก็ตามแต่นะครับ ก็หรือว่าจะเป็น Heroku App นะครับ มันอ่านว่า Heroku หรือว่า Heroku ก็ได้ ถ้าจะอ่านแบบภาษาอังกฤษก็ Heroku นะครับ ถ้าอ่านแบบญี่ปุ่นก็ Heroku เพราะมันเป็นบริการของญี่ปุ่นนะ Heroku เนี่ย แต่ก็โอเคนะครับ เอ่อ ผมอ่านได้สองสองแบบนั่นแหละ โอเค คุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปนะครับ สวัสดีครับ